ตำรวจเนี่ยมีงานยุ่งเด้อ บ่แม่นสิเสียเวลามาส่งทุกมื้อเด้อ สิบอก
แล้วเจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่หม่องนี้ล่ะ
เฮามาซอยงานตำรวจครับ เบิ่งให้ดีนะเจ้าอะ
อ๋อ ไปๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
เอายืนซื่อๆ ก่อน ยืนซื่อๆ ก่อน
คือมาเอามาตุ้มมาห่อกันแท้
ปาดโธ่ ระเบิดเถิดเทิงเลยเนาะ
แม่นหยังวะ ฮะ แม่นหยัง
โอ้ ปาติโธ่
ฮะ
ห่วย เข้าท่าตัวนี่แหม
อิหยัง โอ้ย มันคือดีแท้เนาะ กูมาตั้งไกล พากูมานั่งบักแดงจึ่งครึ่งนี่อีกแล้ว ให้นี่สิพากูไปทางใดเนาะ หากินหัวมึงเอ้ย คันเป็นแนวนี้กูก็ม่วนแล้วเว้ย ลืมฮอดลูกฮอดเมียพุ้นละไป เมียกูนมย้อนตากตานอยู่ในป่าพุ้นละ ปาดที่โธ่ แม่นหยังเนี่ย เฮ้อ แม่นหยัง
ตึกละเว้ยเนาะ
ตึกติ เบิ่งดู ตึกเป็นจังซี่ติตึกเหรอ
เออ เป็นจังซี่แล้วเขาเอิ้นตึก
โธ่ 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 โอ้ มันแม่นอะไรกันหน่อยๆ จังซี่เนาะ เออ มันเป็นจังได๋เนี่ย อิหยัง อ๋อ หม่องหั้นเป็นหยังก่อ หม่องคือหม่องเอาหัวใส่ซั่นบ่
ใส่หม่องใด
อันที่เจ้าว่าบางหั้นมันก็คือหม่องนอนตัวเนาะ แม่นบ่
ไหว
โอ้ ถูกต้องตามฤดูกาลนี่มันตกในดอกบักม่วงตัวนี้เนาะ ฝนนี่เนาะ โอ้ บ่เห็นฝนมาโดนแล้วเด้อ เอา เป็นจังได๋นี่ สิได้อาบน้ำฝนตัวมื้อนี้แม่ก็จะแม่นดีใจหลาย
บ่ได้ บ่ได้ เดี๋ยว